ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice THAILAND
เลือกได้ให้เดตค่ะ
โอ้โห ต้องบอกว่าเคลมกันอย่างไวจริงๆนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะคุณเต้ไป2แล้วนะครับอีกคนเดียวเท่านั้นแต่ไอ้นิ่งๆเนี่ยระวัง
ยังไงก็ไม่รู้ ระวังนะคนนี้ระวังเลยนะ
<laughs> ระวังมันให้ดี เริ่มครับ ลูกครึ่งไทย อเมริกัน แถม ครองตำแหน่ง Miss Bikini
มิสบิกินี่แสดงว่าหุ่นดีแน่นอนเข้ากับ
ใช่เขาเรียก Miss Sexy Bikini
พวกเขามาก เข้ากับพวกเขาทั้ง4คนมากเลยอะ
น้องยิมครับ
มาแล้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อยิมนะคะ ก็เป็นผู้หญิงที่สูง สวย หุ่นดี ขาว นะคะ แล้วก็ sexy ด้วย ส่วนตำแหน่งที่ได้มานะคะ ก็ตำแหน่ง Miss China Bird Park 2014 ค่ะ แล้วก็ตำแหน่ง Sexy Bikini ค่ะ <laughs> จาก Miss Amity นะคะ Thailand China นะคะ ปี 2014 ค่ะ ก็ถ้าอยากได้ผู้หญิงสวยๆ และหุ่นดีนะคะ ก็หันมาค่ะ
ไม่มายังไม่มา
มาไหม
จะไม่หันมาหน่อยเหรอคะ สองคนนั้นจะไม่หันมาหน่อยเหรอคะ
เอ้ย เดี๋ยว
ก็ถูกต้องแต่เดี๋ยวก่อน คุณจะหันก่อนทุกรอบเลยใช่ไหมบิ๊ก
ผมได้ยินคำว่าเป็นลูกครึ่งไทยอเมริกัน แล้วก็สูงอะไรอย่างเงี้ย ผมชอบ
อื
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ม
ยิมมีความหมายไหมยิม
ครับผมก็เลย
ยิมจริงๆก็มาจากยิมนาสติกอะค่ะ
อ๋
ใช่ค่ะ
ยิมนี่แหละใช่ไหม
อ
ใช
เข้ายิม
่เข้ายิมนะคะใช่ค่ะ
คุณจิมอย่างนี้เลยนะครับผม
ไปเข้ายิมกัน
นี่
อ่า
นะฮะ
เข้ายิมกันเนาะออกกำลังกาย
คุณกำปั้นว่ามาครับผม
เห็นบอกว่าเป็นมิสอะไรนะมิสไชน่า
มิส
ค่ะ Miss Amity ค่ะ
อะไรนะมิ
Thailand China ค่ะรวมกัน
วอไอนีนี่แปลว่าอะไรวอไอนี
อะไรนะคะ
วอไอนี
แปลว่าอะไรคะ
<laughs>
เขาชอบหัวเราะเขาหัวเราะ
ค่ะฉันรักเธอค่ะ
อ๋อแปลว่าฉันรักเธอ
ครับไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปสอนถ้าเลือกพี่
อ๋อโอเคค่ะ
เอาล่ะ
อะไร
เปลี่ยนใจทันไม่ได้ฮะ
ไม่
ไม่ทันแล้วค่ะ
มีสิทธิ์คุณไม่มีสิทธิ์ครับ
ไม่ทันเหรอ
ไม่ทันนะครับตอนนี้คือหลังจากนี้ไปก็ภาวนาอย่างเดียวแล้วครับผมนะฮะทีมกำปั้นหรือทีมบิ๊กครับผม
สองคนครับ
เอ่อ เลือกพี่บิ๊กแล้วกันค่ะ
พี่บิ๊กค่ะ เชิญค่ะ
เดี๋ยวนะฮะ
พูดน้อยต่อยหนักนะคนเนี้ย
บอกแล้วอย่าให้ได้จังหวะอย่าได้โอกาส
แสบจริงๆตัวนี้
เขามาจีนบอกแล้วจีนเอาครับครับผม
น้องยิม
สาวคนนี้ครับเขาเป็นสาว cover girl สไตล์เกาหลี น้องคิมซอนอา เสื้อหักแล้ว
ทุกคนเลย
เดี๋ยวพวกพี่จะเสียใจ
안녕하세요.
เดี๋ยว
안녕하세요. 오빠. 안녕하세요.
ครับ หันทำไม เขาก็นิ่งกันไปแล้ว
ไม่คือที่ผมหันเนี่ยเพราะว่ากำปั้นเขาหน้าเสียแล้วรอบที่แล้วเนี่ยพอเขาหน้าเสียแล้วเขาหลอกผมไงผมก็เลยรู้สึกว่า หน้าเสียหัน
เดี๋ยว
เสียไม่ใช่เขาคนเดียวเลยนะ
ตอนหันมาเมื่อกี้ไม่เห็นท่าตากอากาศไหนท่าตากอากาศเป็นไงครับเมื่อกี้
ขออีกทีฮะ
วีอะไรวีวีอะไรวีอะไร
โอ้โห ห้อยพระอะไรมาไม่ทราบ อ้าว คุณมีดีกว่าคุณเจมส์ยังไง
ผมมีดียังไงเหรอ
ที่เขาจะต้องมีอยู่ทีมคุณ
เอาตัวนี้แหละเดี๋ยวเสียบไม้ปิ้งไปให้
เดี๋ยวก่อนที่จะชื่อคิมซอนอาหรือคิมซอนฮาเนี่ยชื่ออะไรครับ
ชื่อคิมมีฮีคิมมีฮีค่ะ
คิมมี กำปั้นคุณหันมาคนแรกแล้วหน้าคุณเจื่อนมากเลยคุณเหมือน
เจื่อนเหรอ
เสียอาการเสียทรงอ่ะแล้วคุณพยายามจะประคองมัน
เพราะเมื่อกี้เจอท่าล้อเกวียนเข้าไปไม่รู้ใครจะสอนใครเต้น หนักใจ
ก็ แล้วแต่เวรกรรมแล้วก็ แล้วแต่เวรกรรมแล้วก็ได้
แล้วแต่เวรกรรม
แล้วแต่น้องคิมชอบแล้วกันจะชอบแบบว่าไทยหรือจะชอบแบบลูกครึ่งก็น้องคิมเลือก
แต่ผมเชื่อว่าคนนี้ เป็นคนของคุณ
หนูชอบออกกำลังกายนะคะ1 2 3 4
ลีลา
จริงๆครับ
ผมอะฮะผมออกกำลังกายมา20 กว่าปีนะฮะก็ใช้แรงไปเยอะละก็คงจะไม่เหลือแรงที่จะช่วยอะไรน้องได้ พี่ปั้นครับฟิตมากเต้นเก่ง
ไม่น่าเชื่อ
ฝากด้วยครับ
ว่าแค่บุคคลคนเดียวจะทำให้ หมดความ ตั้งใจออกกำลังกาย
เลิกเลย
หมดแรงแล้ว
ดีใจไหมลูกที่มีผู้ชายหันมาเลือกเราคิมิ
ดีใจมากค่ะโอป้า
แล้วจะไปอยู่โอป้าไหนดี
โอป้ากำปั้น
หรือโอป้าจิม
เลือกได้ค่ะโอป้าไหน เดี๋ยวเอางี้ละกันอนุญาตให้เลือกใครเดินเข้าไป หมอบแดจังกึมใส่หน้าคนนั้น ถ้าเลือกใครเดินไปหมอบแดจังกึมใส่หน้าคนนั้นเชิญค่ะ
ตีลังกาใส่หน้าพี่ปั้นเลยครับ ตีลังกาใส่เลย
ปั้นแน่
โอ้โห
กำปั้น
ขวัญใจ
คิมมีจู
มีจู
ปั้น
จริงใช่ไหม
ปั้นหอมแก้มน้องเขาทีนึงเขา
อย่าชมอย่าชม
หอมแก้มน้องเขาก่อนคือเขาน่ารักทีนึง
เดี๋ยวไปหอมหลังเวที
โอ้ย
อ้าวต่อกันเริ่ม
ทำอะไร
สาวคนต่อไป สาว sport girl หุ่นสุดเสีย น้องเฟริน
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟลินนะคะ เฟลินเป็นสาวหน้าเก๋ลุคเท่ค่ะ ออกแนว sport girl แบบ sexy นะคะ แล้วก็เฟลินเนี่ยเคยเข้ารอบ 7 คนสุดท้ายนะคะของการประกวดเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยี่ห้อดังค่ะ เห็นเฟลินอาจจะดูเป็นสาวแบบ sexy sport girl นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเฟลินเป็นคนรักเดียวใจเดียวนะคะ ก็เหมือนนกเงือกค่ะที่เป็นสัญลักษณ์ของรักแท้ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเจอรักแรกแล้วเนี่ยมันก็ รักจนกว่ามันจะตายจากกันค่ะ ไม่รู้ว่ามีพี่ๆที่เหลืออีกหนึ่งคนเนี่ยอยากจะไปเป็นนกเงือกตัวผู้ของคู่กับ นกเงือกสาวพราวเสน่ห์แบบนี้ไหมคะหันมาสิคะ
มา
ขอบคุณค่ะตามคำขอครับเรียกเข้ามา
หมดเวลา โอ้โหนี่ทำไมคุณจิม
เฟรินพี่กำลังว่ามาเลยนะครับ
ชอบดูลักษณะแล้วต้องเป็นผู้หญิงที่ฟิต เพราะดูจากกางเกงนี่คือฟิตมาก
กางเกงเขาฟิตอยู่แล้วค่ะ
ใช่ครับ
ชอบฟิตเนสค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยได้เข้า มันก็เลยไม่มีแพ็คใช่
ต้องการหาคนแบบว่าเป็นเทรนเนอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่
คุณบิ๊กครับ คุณกำลังท่องคาถาอะไรอยู่ไม่ทราบ
ฟังเสียงตอนแรกนี่คือเสียงแหบเสน่ห์ครับผมเลยหันมา แล้วก็
คือเอาความรู้สึกแรกเลยทีเดียว
แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะข้างหลังเคยคุยอะไรกัน
อะไรข้างหลังเฮ้ยแม่คุยเบาๆหน่อย นกกระจอกแตกรังไง
จริงๆก็น่าจะใช้โอกาสเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะครับพิจารณาเสียงว่าเสียงนี่จะมีโทนแบบไหนบ้างแต่ตรงนี้คือแหบเสน่ห์แน่นอน
แน่นอนแล้วพอหันมาแล้วเนี่ยผมชอบคนผิวสีแทนครับ
ชอบผู้หญิงผิวสี
คุณเต้ครับผมหันมาคนแรก
ต้องบอกเลยว่า
แต่วัดดวงเหมือนกันชี้ไปแบบ
ยังไงดีครับ
ล่วงหรือไม่
เสียงโดนใจมากครับแหบเสน่ห์นะครับแล้วก็ ชอบคำพูดที่ออกมาบอกว่า เป็นคนรักเดียวใจเดียวเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลย ไม่จริง
ไม่จริงครับไม่จริงฮะ
ตัวแรงมาก
คือไม่ได้อะไรฮะไม่ได้ว่าอะไรเพื่อนนะฮะแต่ว่าผม
ไม่ได้ว่าอะไร
เมื่อกี้เรียกผมนะตอนสุดท้ายใช่ไหมฮะผมก็หันมาก็ ค่อนข้างจะ เป็นลูกครึ่งนะฮะก็ค่อนข้างจะชอบผู้หญิงผิวสีน้ำผึ้งนะฮะแล้วเห็นบอกอยากมีซิกแพคเนี่ยก็มั่นใจว่า train ให้ได้ครับ
สี่หนุ่ม สุดทั้งนั้น
หันมาหมดเลย
แต่ตอนนี้สุดที่สุดอยู่นี่
เฟริ
เราจะไปอยู่ทีมใครครับ
ทีมใครคะ
ทีมใครนะครับ
ทีมพี่บิ๊กค่ะ
ทีมบิ๊ก
ทีมบิ๊กครับผม
แต่ละคนน่ะ
มันนิ่งแต่มันไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ย
ขอโทษนะฮะเชิญตรงนี้นะ อุ้มได้ไหม
อะไรกันเลย เอาอีกแล้วเอา
ไปก่อนนะพี่
ไปอีกแล้ว
ใช่ไหมต่อกันเลยดีกว่าเริ่มครับ
คุณกับ
สาวคนนี้ครับเธอเป็นสาวเอวบาง หุ่นเล็กนางแบบนิตยสาร sexy
โอ้โห
คุณเป้ครับ
สวัสดีค่ะชื่อปูเป้นะคะ ปูเป้เป็น สาวเอวบางร่างเล็กหุ่น sexy ค่ะ แบบนี้นะคะ34 24 33ค่ะ ปัจจุบันนะคะปูเป้เป็นนางแบบให้กับนิตยสารแนว sexy สำหรับผู้ชายที่มีคนดูทั่วโลกเลยนะคะ
ผมอยากฟังใกล้ๆ
ถึงปูเป้จะมีลุค sexy นะคะแต่ก็แอบมีมุมน่ารักน่ารักนะคะปูเป้ชอบสะสมตุ๊กตาหมีค่ะแล้ววันนี้นะคะปูเป้ก็มาตามหาตุ๊กตาหมี Limited Edition รุ่นที่สามารถขยับได้นะคะกอดอุ่นเพื่อที่ปูเป้เนี่ยจะไปไว้กอดที่บ้านค่ะ มีพี่ๆคนไหนสนใจอยากจะเป็นตุ๊กตาหมีสำหรับปูเป้นะคะก็ หันมานะคะ
หันแล้วจ้า
ค่ะ
หันแล้วจ้า
ปูเป้สัญญา
จริงๆแล้วเนี่ย
อะไรฮะ
พี่เนี่ยมีคนบอกแต่พอกอดพี่แล้วรู้สึกว่าเหมือนได้กอดหมีนะครับเพราะบางทีเนี่ยเขาบอกแสดงว่าไปว่าบางทีบางครั้งผู้หญิงเนี่ยเวลาเขากอดผู้ชายเขาก็จะมีมุมแบบอะไรอย่างนี้นะ
อยากกอดแน่นๆ
เหมือนแบบมันอบอุ่นมันอะไรไปหมด
อยากกอดอยาก
กลับมาก่อนไหม
นี่ยังไม่มีใครห้ามผมเลยเลย
กลับมาก่อนไหมพี่ว่าละ
อะไรครับ
พี่ขอ
พี่ขอ
คุณเต้ว่าไงครับ
ถึงกับพูดไม่ออกเลยครับน่ารักครับชอบครับ
แต่ฟังเสียงผู้ชายก็มีเสียงสองเหมือนกัน
เสียงสอง
จริงครับ
ผมอะฮะก็
หันไวนะ
อันดับแรกเลยนะครับหันไวมากครับก็อันดับแรกอย่างที่บอกว่าชอบเสียงนะฮะแล้วชอบผู้หญิงตัวเล็กแล้วก็
เป็นคนแรกที่หันมาไวด้วย
อะไรนะครับ
หันคนนี้คนแรกที่หันมาไว
ปกติ
แล้วหันเขามาพร้อมกันหมดเลย
อันนี้คือรอจังหวะอันนี้คือใช้จังหวะจริงๆฮะไม่ได้มั่วตั้งใจหันจริงๆครับ
ตั้งใจหันจริงๆไม่ได้มั่วด้วย
ใช่ครับ
ชอบจริง
ชอบครับชอบ
คุณเสียศูนย์
ชื่อชดชื่ออะไรน้องเป้เหรอ
เป้
น้องเป้กับ
จำชื่อไม่ได้ได้ไง
แค่ชื่อก็เข้ากันแล้ว
เป้ปั้นปั้นเป้
ชอบสีเขียว
ทำไมพวกพี่ๆผมมาใช้เสียงสองเสียงสามกันตลอดเลยเห็นแล้วหมั่นไส้หมั่นไส้ อยู่กับผมไม่เห็นพูดอย่างนี้เลย
จริงเหรอนี่เสียงธรรมดา
อยู่ที่เราแล้วนะครับ
เอาคุณบิ๊กยังไม่ได้ขายของเลย
ขายแล้วก็มานั่งสักขนาดนี้
ยังจะให้ขายอีกเหรอครับไปขนาดนั้นแล้วเนี่ย
พูดอะไรสักนิดนึง
ของผมไม่ต้องขายครับแล้วแต่คุณเป้ต้องการเลยครับผม
เอาล่ะ
ไปลงสลิกาลิ้นทองไว้ปะ อ้าวสี่หนุ่ม อยู่ที่เรา
ใช้พลังจิตสุดฤทธิ์
ได้ดิ
เลือกยากไหมถามจริง
เลือกยากค่ะ
ยากใช่ไหม
มีแบบว่าเลือกไว้ในใจไหมเลือกไม่มีเลยมาดูตรงนี้เลยใช่ไหม
พี่กำปั้นค่ะ
พี่กำปั้น เชิญค่ะ
เชิญ
โอ้ย
เฮ้ยนายได้สองสายแล้วนะปั้น โอ้โห
อันนั้นอ่ะไม่มีจีแต่เนี้ยมีจีแน่นอน
เอาล่ะ
ระวังระวัง
ต้องบอกว่าณเริ่มแกว่งแล้วณเริ่มแกว่งแล้ว
มาทางพี่กำปั้นบ้างแล้ว
พี่กำปั้นเขาก็มาเขาเริ่มมาเขาเลยทำจุ้ยเริ่มเสีย
มาแตะมาสิ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพักให้ไปจูนกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันครับ